หน้าโทรมมากเลยแม่นุกอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีละ
มึงมาดูเลียหีกูนี่ลูก มา ถ้าเลียหีกูมันจะสวยป่ะ ต่อไปนี้กูจะไม่พูดหยาบคายกับมึงละ
ชีวิตคนเรามันก็ต้องต่อสู้ไปนะแม่เนาะ
ต่อสู้เหี้ยอะไรตื่นขึ้นมาได้แดกแม่ทำให้แดกอีสัตว์ ต่อสู้ก็พวกแม่ไงเหี้ย เหนื่อยแค่ไหนต้องมานั่งทำให้พวกมึงใหญ่ยัดหาจานแดกก็ไม่เคยล้างเหี้ย เวลาออกคลิปดีนะอีสัตว์
เนี่ยเราก็ต้องรอของมาขายอีกอ่ะ
ขายกูได้เงินกับพวกมึงเลยสัตว์ ถ้ากูมาหาแดกไม่ได้กูจะมีแดกเหรอ
แม่ก็รู้ว่านุกแพ้น้ำยาล้างจาน
แพ้น้ำควยไหมไอ้เหี้ย
<laughs> แม่อย่าด่าดังนี่นุกอายชาวบ้านเขา
ไอ้พวกพวกแม่งไง
ก็
กูมันชาวบ้านไม่ได้ให้กูแดก
เอาน้องแชมป์
ทำไม
เลิกงานแล้วเหรอ
ไม่เลิกมันสัตว์
เออ โคตรสะใจเลยอีสัตว์
ตื่นมาแล้วก็วุ่นวาย
ทำไม ทำไมบ้านนี้พูดจากับนุกไม่ค่อยจะดีเลยอ่ะ แม่ทำอะไรกินอ่ะ
ผัดผีใส่แตก
แม่ แม่ก็รู้ว่านุกกี้แพ้น้ำยาล้างจาน
แพ้น้ำควยไหม
แล้วเวลานุกทำกับข้าวอ่ะมีดมันบาดมือนุกนุกกลัว
ตายซะไอ้สัตว์
แอบเดินไปหน่อยจะ
ทำอะไรน้องแชมป์
ไอ้เหี้ยนั้นไปก็ นมกล่องกลับมาก็กล่องอีกเหรอ
แม่อย่าบ่น
มันก็กินนมน้องจะได้ตัวสูงสูง
ตังเคยให้กูไหม
ฉันไปไหน
จะนอนแล้วง่วง
เอาบุษบาไปด้วย
ให้กูแดกอะ
แม่ทำให้ทุกอาทิตย์แล้วนะเงินน่ะจะเอาเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวอยากจะต้องให้จดบัญชีนะว่าเอาไปเท่าไหร่แล้ว
ส้นตีนแค่ตีบ้านไอ้เหี้ย
ฉันมาละ ฉันมาล้างจานให้คุณแม่ด้วย
ล้างแล้วไงเมื่อวานน่ะทำไมแม่กินไม่รู้จักร้านล่ะ
ส้นตีน
<laughs> ส้นตีน
เมื่อเช้าก็เพิ่งล้างไปแล้วนะ
เหี้ย
ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่
แฟนคลับนี่ก็จริงๆเลยกูเชื่อพวกมันจริงๆ
แฟนคลับอะไร แฟนคลับอะไรไม่ได้ถ่ายคลิป
กูก็พูดของกูเวลาพวกมึงถ่ายอ่ะ
หนูไม่ได้ถ่ายคลิปบ้าเหรอ
ไอ้เหี้ย จัด
แม่แม่ทำอะไรอะคะ
ก็บอกแล้วผัดผีใส่แตก
แม่ดูดิคนเขาตื่นนอนกันหมดเลยอะแม่ด่าลั่นซอยเลยอะ
ตื่นไม่ช่างแม่งเถอะ
คนเขาตื่น
ทำอาหารแดก
แม่ทำไมบ้านเราอะ มีน้ำมาอยู่หน้าบ้านน่ะ
น้ำหีกูไง
<laughs> แม่ทำไมน้ำมันอยู่น้ำหน้าบ้านเราเยอะไปหมดเลยอ่ะ
น้ำหีกูไหลมันก็ได้เต็ม
เนี่ย ดูดิฝนตกทีไรอ่ะน้ำมันมาท่วมหน้าบ้านเราเลยอ่ะ แล้วนุกกี้จะเดินนุกกี้จะเดินไปช้อปปิ้งยังไงอ่ะ นุกกี้จะเดินไปช้อปปิ้งยังไงอ่ะแม่ ดูดิน้ำท่วมหมดเลยอ่ะ
ดีไม่ท่วมไม่แตกเลย
แม่ เด็กๆฟังอยู่
มันก็เรื่องของมันมันโตแล้วมันก็จะ เจอของกู
แม่เทพกำลังทำกับข้าวอยู่
ตัดริมหีมาผัด
<laughs> แม่ แซมเอาตังค์มาให้แม่หน่อยพันหนึ่ง อย่าให้แม่
โอ้แม่เยอะเลยไอ้สัตว์
<laughs> นุกตื่นขึ้นมาแม่ก็รู้นุกทำกับข้าวไม่เป็นนุกไม่อยากไปเสียเงินซื้อสู้เอาเงินที่นุกกี้มาซื้อเอามาให้คุณแม่ดีกว่า
ตีนอาทิตย์พันพอแดกกับข้าวกูซื้อเมื่อเช้านี่ห้าร้อยกว่าบาท
อ้าวละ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 นะคุณแม่ อะไร
ไอ้เหี้ยก็ตะเบงตะโกนนั่นน่ะกูยิ่งโรคประสาทไปอยู่ที่อื่นไม่ได้เลยสัตว์ โอ้ยหน้าหนังหี
ไอ้แชมป์อย่าตะโกนมันเสียงดังคนเขาหลับเขานอน
หลับนอนโคตรพ่อโคตรแม่งเหรอตอนนี้กี่โมงกี่ยาม
<laughs>
โอ้ยหน้าหนังหีเอ้ย
แชมป์มันตะโกนเรียกแม่อะ
มึงจะ มึงจะดมหีกูเหรอ
แม่ คนเขาเดินมาก็ตกใจ
เป็นเรื่องคน
แม่
ไม่ขอใครกิน หาแล้วมึงด้วยรับแข้งตัวเอง
วันนี้ทำอะไรให้ลูกๆที่น่ารักทานคะคุณแม่
ก็บอกแล้วผัดลิ้นหีใส่ลูกแตก
แม่นุก นุกพอเวลาไม่ถ่ายคลิปนี่แม่พูดจัดเต็มเลยเนาะ แต่พอเวลาถ่าย
หน้าหนังหี
เวลาพอเวลาถ่ายคลิปนี่แม่พูดเพราะเพราะเนาะ
ตีนหีตีน
<laughs> อุ้ยแม่ระวังลื่นใส่รองเท้า
เรื่องของกูชีวิตของกู
เดี๋ยวนุกเอารองเท้ามาให้แม่
ไม่ต้องเดี๋ยวกูตายสัตว์จะฆ่ากูไง
มันมีรองเท้าที่มันติดกับพื้นเลยอ่ะ
ติด กูไม่ต้องเดินไม่อีเหี้ย
<laughs> ไม่แม่มาใส่ตีนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันลื่นนุกเป็นห่วง
ไม่ต้องมาห่วงกูถ้าห่วงกูทำงานให้กูได้เลย
นี่นุกมาอยู่ข้างๆแม่นะเนี่ยเพราะว่านุกแม่ไม่ชอบให้นุกมายุ่งกับครัวไงนุกก็เลยต้องมาอยู่ดูแม่เพราะนุกกลัวลื่น
ใช่
นุกกลัวแม่ลื่น
เออไม่อยากแม่ไม่อยากให้เข้ามากูกลัว ผลสุดท้ายแม่ทำให้ยัดหาให้แดก
แม่ กำไรสวยจัง แลกกับนุกไหม
เรื่องอะไรของมึงแค่บาทเดียว
<laughs> แม่เวลาทำไมถ่ายคลิปแม่พูดเพราะแต่เวลาไม่ถ่ายคลิปแม่จัดเต็มอ่ะ
เรื่องของกู
แม่นี่เป็นคนที่แบบว่าเนาะดาราเลยนะเนี่ยวงการบันเทิง แม่ทำอะไรอะคะ
ก็ยังบอกว่าปากหีจะไม่แตก
<laughs> เห็นไหมเนี่ยแชมป์เวลาไม่ถ่ายคลิปแม่เขาจัดเต็มอ่ะเวลาต้องเอากล้องมาแอบถ่ายแล้ว ทีหลังต้องเอากล้องมาแอบถ่ายแล้วเนาะ เนี่ยเวลาไม่ถ่ายคลิปอ่ะคุณแม่เขาจะจัดเต็มอย่างนี้เลยค่ะคุณน้องแชมป์
น้องแชมป์ไม่สัตว์จำมาเลย
<laughs> แต่เวลาถ้าเกิดมีกล้องปุ๊บแม่จะพูดเพราะทันทีนะแม่จะพูดเพราะทันทีเลย
ว่าหนังหี
แม่หนูอยากจะกินปลา
ก็ได้ปลากูหีกูตัดออกไป นั่นแหละปลากู
ปลา
ปลาหีอะไร
แม่คะ แม่พูดจาดีๆสิ
พูดอย่างนี้แหละ
เวลาถ่ายคลิปแม่พูดเพราะมากเลยอ่ะ
ได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็อย่าแดก
<laughs> แม่อย่าใส่พริกเยอะนะลูกนุกไม่กินเผ็ด
กูใส่ไม่แตกกูไม่ใส่หรอกผิด เห็นไหม
อีแชมป์เอากล้องมาดิ อยากให้แม่เห็นกล้องแม่จะได้พูดพอ
กล้องช่วยหีกูไม่ได้
เห็นแล้วใช่ไหมคะ
สัตว์
แม่ นุกถ่ายคลิปแม่
ถ่ายไปเถอะกูพูดเพราะอยู่แล้ว
แม่เห็นกล้องแล้วนะคะเพื่อนๆแม่เห็นกล้องแล้วนะคะ
กูไม่เคยใส่ใจหรอก
แม่เห็นกล้องแล้วนะคะเพื่อนๆเอาเป็นว่าสนุกไหมสนุกไหมอุ๊ยขอบคุณพี่ชุติดามากๆเลยนะนุกกี้เพิ่งจะต้องได้อ่านเม้นต์แล้วนะพักอ่านเม้นต์ก่อนนะคะคุณแม่เห็นกล้องแล้วนะคุณแม่เห็นกล้องแล้วนะคะขอบคุณพี่ชุติมาสำหรับดาวห้าสิบดวงนะคะขอบคุณพี่ธนชนสำหรับดาวสิบดวงนะคะขอบคุณมากๆเลยอุ๊ยนุกกี้หน้าโซมมากเลยอ่ะดูดิ เล่นกับหมาไงแล้วแพ้ขนหมานะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย
โคตรหมากูนะ หน้ามึงเหี้ยเอง
ขนส่งปะคะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า สวัสดีค่ะขอบคุณพี่เอ่ออะไรเนี่ยอุ้ยขอบคุณพี่เด็กหญิงเบนจมาศน้องเด็กหญิงเบนจมาศนะคะที่ส่งดาวให้ห้าสิบดวงขอบคุณพี่มลลี่ห้าสิบดวงเลยนะคะแล้วขอบคุณพี่อรุณรัตน์ห้าสิบดวงขอบคุณคุณพี่สุวารินนะคะสิบดวงนะคะขอบคุณสำหรับดวงดาวนะคะดวงดาวทุกดวงดาวมีความสำคัญกับคนทำคลิปมากๆเลยนะเพราะว่าเหมือนกับเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งเลยค่ะนะคะขอบคุณพี่เบนจเบญจกุลนะคะเบญจกุลนะคะนะคะคุณแม่เห็นเห็นเห็นภาพแล้วค่ะ จ้า จ้า แชมป์ปะคะ มีมีคนชื่อแชมป์ไหม
ถ้าเขามีเข้ามาให้เองยังไม่ต้องไปถามหรอก
แชมป์ปะ ส่งน้ำหวานเหรอคะอ๋อไม่มาไม่ใช่ค่ะ โอเคค่ะ อ๋อ ขอบคุณอุ้ยตายแล้วอุ้ยดวงดาวเยอะมากเลยขอบคุณพี่ณัฐนามิณัฐการนะคะขอบคุณพี่ประพัสประพัสสอนขอบคุณพี่ปวีนาแฟนตัวยงเลยขอบคุณพี่ปวีนาแฟนตัวยงเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ณัฐวุฒินะคะขอบคุณพี่รัตนภานะคะรุตรุตนภานะคะเนาะขอบคุณพี่อะไรเนี่ย จงกรลเหรอคะจงกรลหรือจงเอ่อนุกกี้อ่านผิดต้องขอโทษนะคะสามสิบห้าดวงขอบคุณพี่วารีราสิบดวงขอบคุณพี่พานิรัตน์ห้าสิบดวงนะคะขอบคุณพี่ถาปกรณ์ห้าสิบดวงขอบคุณพี่ยังมีพรุ่งนี้อีกห้าสิบดวงแล้วขอบคุณพี่
อะไรมาส่งล่ะ
เวลาอ้ายตกใจหมดเลยค่ะคุณพี่อ้าย
มัวแต่คืออ่านคลิปนั่นแหละ
<coughs>
ไม่ได้มองเลย
ของนุกค่ะ โอเคค่ะแม่นุกกี้ได้ไข่มุก
ตอแหล
นุกกี้ได้ไข่มุกมาแล้ว
ก็ไม่แตกกูเอาออกไปขายกันไข่มุกอ่ะ
แม่ขอบคุณพี่เกตวดีอีกห้าสิบดวงนะคะขอบคุณพี่พี่ พี ไอ เค หรออีกสิบดวงนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เบนอีกยี่สิบดวงขอบคุณพี่อริสราอีกสิบดวงสุวรรณีอีกห้าสิบดวงนะคะแล้วขอบคุณพี่เดือนกมลอีกสิบดวงนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ดวงเดือนอีกห้าสิบดวงขอบคุณพี่ชมพูนุชอีกสิบดวงนะคะโอ๊ยตายแล้วตามขอบคุณไม่ไหวแล้วอ่ะขอบคุณพี่ภาริพัฒน์อีกสิบดวงพี่จัสดาอีกสิบดวงพี่เกษลินยี่สิบดวงขอบคุณพี่ถ้าอ่านในฉันได้อีกห้าสิบดวงขอบคุณพี่อเล็กยี่สิบดวงขอบคุณพี่อะไรนะอรชินอีกสามสิบดวงโอ๊ยขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะใครที่นุกกี้ไม่ได้อ่านเม้นคือมันเหมือนมันปิดข้อความนะคะมันปิดการมองเห็นหรือเปล่านุกกี้ก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจถ้าใครอ่านข้ามใครต้องขอโทษนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะ
แฟนคลับแม่ถามจริงๆไปฟังมันได้ไงนะ
แม่ขอบคุณ
แม่งคนอื่นนะเป็นกระเทยที่ไม่ตอแหลแต่อีเหี้ยนี่โคตร
เดี๋ยวพักเดี๋ยวพักอ่านเมนต์แป๊บนึงนะคะคุยกับคุณแม่เทศแม่วันนี้เราได้
ตอแหลอะไรสัตว์เลย
สองพันหนึ่งร้อย ดวงแม่ห้าร้อยดวงคือแรกได้ห้าร้อยบาท
น้อยไป
น้อยไป แม่โลภมากว่ะ วันนี้แม่กำลังทำกับข้าวให้ลูกนุกกินนะคะ
กูไม่ได้คิดทำให้มึงแดกเลยไอ้สัตว์
อ่ะเดี๋ยวขอเอาปักหมุดออกก่อนเพราะว่าไม่ได้แอบถ่ายแล้วเพราะว่าไม่เห็นกล้องแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่เทพอยู่ซอยสามัคคีขอบคุณพี่อะไรเนี่ยพี่สมานเหรอห้าสิบดวงขอบคุณพี่อารีรัตน์ห้าสิบดวงขอบพี่ยูยูอีกห้าสิบดวงพี่กะเพราหมูห้าสิบดวงพี่คณิษฐาห้าสิบดวงอุ้ยขอบคุณมากๆเลยพี่ลูกเกรดห้าสิบดวงนะคะอุ้ยขอบคุณจริงๆค่ะอุ้ยตายละมีกำลังใจทำคลิปขึ้นเยอะเลยค่ะ คุณแม่
ข้าวเก่านี่แหละ
อุ้ยแม่ผัด
กิน
อุ้ยแม่หนูไม่กินข้าวเก่าแล้วหนูกินข้าว
ไม่แดกก็เรื่องมึงไอ้สัตว์
มามาสนุกสนานกันต่อนะคะพักอ่านเม้นต์กับแป๊บหนึ่งนะคะ
นึกกูจะง้อยมึงแดกนี่
แม่ข้าวเก่ามันติดคอหนู
ติดคอก็ตายเถอะโคตรพ่อโคตรแม่กูเลี้ยงมาข้าวเหลือทั้งนั้นแหละ ที่จะได้แต่ละเม็ดนี่มันต้องล่อไปกี่ปี
แม่เนี่ยไข่มุกอ่ะ ไข่มุกแท้
ไม่ต้องกูฉีกเอง
เอาแม่ฉีกอ่ะแม่ฉีกฉีกให้นุกหน่อยเร็วแม่พี่นุกกี้อ่ะไปเอาไปไปประมูลไข่มุกมา
นึกว่าแข็งโม เม็ดกูไปประมูลอีสัตว์
<laughs> ไข่มุกค่ะมาดูกันนะคะว่าพี่นุกกี้อ่ะ สวยไหมไข่มุกสวยไหม
โอ้ยเม็ดเดียวเหี้ย
อ๋อสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูมันเป็นไข่มุกค่ะเป็นไข่มุกน้ำจืดนะไม่ใช่ไข่มุกทะเลถ้าไข่มุกทะเลอีดอกแพงมาก มันเป็นไข่มุกน้ำจืดไปประมูลประมูลมาได้ค่ะ เพราะพี่นุกกี้ชอบไข่มุก มันเป็น
ประมูลมาได้แดกได้ไหม
มันเป็นเม็ดไงแม่
แดกได้ไหม
นี่นี่นี่เพื่อนๆดูสิสวยปะ สวยไหมไข่มุก
ไปเอาไข่มาสามใบดิ
เป็นสีเออเขาเรียกว่าอะไรนะสี silver opal pink pink opal ค่ะเพราะนุกกี้เป็นคนเกิดเดือนตุลานุกกี้ต้องใช้อัญมณีโอปอ
เดินไปเอาไข่มาสามใบ
อ๋อแม่นุกกี้จะพูดไข่มุกกับเพื่อนๆน่ะ
อ๋อไข่หีไข่ไก่ไปเอาไข่มาให้กู
แม่นุกกำลังพูด present ไข่มุกที่นุกกี้ไปประมูลมาได้มาเม็ดเดียวเองค่ะเนาะเขาเขาให้แค่เม็ดเดียวอ่ะ
มาสามใบแล้ว
แม่คะไข่อยู่ไหน
โอ้ยดุ๊กให้มึงกลายเป็นเล่นไปเลยนะ
กลายเป็น <laughs> แม่โมโหแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไข่ไปให้แม่ก่อน ไข่ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือไข่นะคะ นี่คือไข่นะคะ ไข่นะคะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งสิหนูกำลังจับกลัวไข่แตก
ไข่แค่นี้ เฮ้ย
เอา
จับไข่แค่นี้มันยากมันเย็นเอาวางดิ
กลัวไข่แตก
กูบอกก็เอามาอีกใบหนึ่ง
นี่ไง
ตอแหลว่ะไอ้เหี้ย
นุกกี้กลัวไข่แตกอ่ะนุกกี้
ไข่หีกูเลยแตกอ่ะ
<laughs> แล้วนุกกี้จับไข่มุกอะถ้าไข่มุกตกไปอะ ไข่มุกมันแพงนะ
กูทำแดกกูเหนื่อยมาแล้วกูด่าไม่ยั้งหน้านะ
ก็แม่มุกบอกว่านุกทำกับข้าวไม่เก่งอ่ะ
ไม่เก่งที่อะไรสัตว์มึงไม่ทำเองไอ้เหี้ยดอกทอง
<laughs>
ชอบให้กูด่านี่ไอ้เหี้ย
ใครที่มีคุณแม่เทพขี้บ่นน่ารักน่ารักแบบคุณแม่เทพกดหัวใจ
โอ๊ยไม่ต้องมารักกูหรอก
<laughs> กดหัวใจรัวๆให้คุณแม่เทพหน่อยค่ะกดใจรัวๆเอ้า
โทษทีโทษที
ได้ค่ะมาแล้วเหรอคะขอบขอบคุณมากค่ะ
แขนแขน
กดหัวใจรัวๆให้คุณแม่เทพหน่อยเร็วๆ กดใจรัวๆของคุณแม่เทพหน่อยละค่ะนะให้แม่เทพได้ดูว่าเพื่อนๆรักแม่มากแม่คนดูทั้งหมด ห้าหกพันคนละ
อ๋อดูแค่ห้าคน
<laughs> พี่นุกกี้อาจจะจับกล้องเหวี่ยงไปนิดนึงนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะต้องขอโทษด้วยจริงๆแม่ ไข่มุก แม่ไข่มุกเฮ้ยแม่ แม่เอาข้าวเก่าลงไปเลยเหรอแล้วมันจะอร่อยเหรอแม่
กูไม่เอานี่ข้าวนะ ไม่อยากจะพูดนะ
เอาข้าวแม่ก็พูดมาดิเป็นเม็ดข้าวอ่ะ เม็ดข้าวมันแข็งอ่ะ เพื่อนๆคะอย่าให้นุกกี้แหย่แม่เทพมากนะเพราะว่านุกกี้กลัวโดนหม้อโดนหม้อสรวนมามากค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเลยค่ะ น้ำท่วมซอยค่ะ เนี่ยอาให้ดูน้ำท่วมซอย ดูสิน้ำท่วมซอย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฝนตกแล้วน้ำมันท่วมอ่ะแม่เนาะ
ไม่ใช่น้ำฝนนะน้ำหีกูไหลอยู่แหละ
มันเป็นน้ำฝนนะคะไม่ใช่น้ำน้ำในของคุณแม่นะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะคะ
มันชัดเลย
เนี่ยเนี่ยน้ำท่วมมานุกกี้ไปช้อปปิ้งไม่ได้เลยอ่ะ
หน้าไหนทำเหมือนพวกโคตรแม่งแม่งรวยเหี้ย เงินจะซื้อข้าวแดกแค่นี้
ก็นี่ไงนุกซื้อข้าวเก่ามาให้แม่แล้วเนี่ย เพื่อนๆคะเนี่ยน้ำอ่ะ น้ำอ่ะน้ำมันฟูมาก น้ำมันท่วมอ่ะเพื่อนๆดูสิแล้วเนี่ยนุกกี้จะไปช้อปปิ้งยังไงอ่ะ
น้ำมันซึมเหี้ยอะไรกูเงียนน้ำหีกูไหล
สิบแปดบวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญนะคะกรุณาใช้เมื่อดูคลิปนี้กรุณาพิจารณานะคะว่าอาจจะมีคำหยาบคายหรือคำที่ไม่เหมาะสมเด็กๆนะคะควรพาพ่อแม่มาดูด้วยนะคะ
มันดูหรอก ต่อไปมึงจะเป็นอย่างกู
น้ำรอระบายค่ะใช่ค่ะเนี่ย น้ำอ่ะรู้ไหมท่วมตั้งแต่ตรงนู้นเลยมาตรงนี้เลย ออกบ้านไม่ได้เลย นุกกี้จะนุกกี้ต้องซื้อเรือแล้วนะแม่ แม่จะ
ซื้อหีซื้อแตกก็เรื่องแม่
เนี่ยไข่มุกอ่ะเนี่ยไข่มุกสวยไหมเพื่อนๆโอ้ยแต่แล้ว
ไม่แตกใหญ่กว่า
เนี่ยไข่มุก เห็นปะ เป็นสีเป็นสีพิงค์เป็นสีพริ้งโอปอค่ะเพราะนุกกี้เกิดเดือนตุลานุกกี้ต้องใช้อัญมณีที่เป็นสีโอปอมันจะทำให้นุกกี้มีเงินมันจะทำให้นุกกี้รวยรักมันจะทำให้นุกกี้รวยสุข
มีเงินที่อะไรถึงเวลามาขอข้าวแดก
ก็แม่หนูไม่อยากไปซื้อกับข้าวกินแถวนี้กับข้าว
โอ้ยคนอย่างมึงอ่ะมีเงินซื้อแดกเลยนุก
กับ กับข้าวที่นี่มันไม่อร่อยไม่เหมือนฝีมือคุณแม่ทำหรอกนะคะเพื่อนๆ
ได้อยากแดกของฟรี ทุกคนก็บอกว่าฝีมือแม่อร่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านอ่านอ่านเม้นอ่านพัดอ่านเม้นบ้างนะคะสวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีของคุณพี่เบนจาม่าที่ส่งให้สิบดาวสวัสดีพี่กุ๊กกุ๊กด้วยนะคะขอบคุณมากสำหรับห้าสิบดาวเอ่อขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะวันนี้แม่เทพทำข้าวผัดนะจ๊ะทำข้าวผัดนะคะ พี่นุกกี้ระวังน้ำที่ขังหน้าบ้านกัดเท้านะคะเดี๋ยวเป็นเชื้อราที่
กูก็กัดให้แม่งตายห่าตายโหงเลยลูกนี่
เดี๋ยวทำให้พี่นุกกี้ผิวเสียขอบคุณมากเลยค่ะน้องแพทขอบคุณมากเลย ตกลกตกหนักมากเลยค่ะน้ำท่วมเลยมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยขอบคุณมากค่ะวันนี้แม่เทพผัดหีใส่แตนนะคะ
แล้วชิมที่แซ่บปะ
ได้เลยแม่ เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆดูสิคุณแม่เทพอ่ะ เขาทำกับข้าว
เอ้า
<laughs> แม่เมื่อกี้มิวจะเหมือนหัวกว่าแล้วนี่เห็นไหมแม่เขาให้นุกกี้ชิมเห็นไหมปาก
เร็วๆ มันร้อนนะมึงจะตัดหาหาพ่อมึงชิมไม่ให้มึงแดก
ปาก ปากร้ายใจดีเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทำกับข้าว
มึงจะชิมไหมอีสัตว์เอ้ย
<laughs> ทำกับข้าวอ่ะเห็นปะ ปากก็ด่าด่านุกนี่แหละแต่พอถึงทำเสร็จแล้วเอามาชิมซิเห็นไหมซึ้งไหมซาบซึ้งไหมคะเพื่อนๆซาบซึ้งไหม
ชิมดิ
โอเคแป๊บนึงมันร้อนนะแม่เป่าก่อนแม่เป่าให้นุกก่อนดิ <laughs> โอเคค่ะใครที่มีคุณพ่อคุณแม่เทพอ่ะเอ้ยไม่ใช่สิใครที่มีอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะอย่าลืมนะคะไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่แบบที่นุกกี้ทำนะ
ถ้าเล่นอย่างมึงอะมันอย่าไปเล่นเลย
อืม อร่อยมากมาก
ก็ใส่ขี้หีไปด้วยไม่อร่อยได้ไงสัตว์
<laughs> รส รสมันแบบมันกลมกล่อมอ่ะมันเหมือนกับว่า กินแล้วเหมือนแบบ feel มัน ว้ายว้ายแต่ละครัวพังแม่ครัวพังตกใจหมดเลย คือนุกกินมาอ่ะแล้ว feeling อ่ะเพื่อนๆข้าวพอพอข้าวมันมาโดนลิ้นปลายลิ้นเราใช่ไหม มัน feel แบบ
นึกว่าข้าวไปโดนหัวควยไป
<laughs> อะไรจ๊ะ ลูก ลูกค้ามาแป๊บนึงค่ะนุกกี้ขอช่วยคุณแม่เทพ
ลูกค้าเรื่องลูกค้า
นุกกี้ขอช่วยคุณแม่ขายของก่อนนะเป็นลูกกตัญญูกตเวทีก่อน
ทำกับข้าวมันก็มาถ่ายคลิปอยู่นี่แหละ
อันนี้ค่ะ
เกินไป
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ป้า
แม่
ยี่สิบ
ยี่สิบเหรอ ยี่สิบเหรอ โอเคยี่สิบจ้ะยี่สิบลูกค้าโม นี่เห็นไหมนุกกี้ช่วยคุณแม่เทพขายของนะเพื่อนๆนี่คือหลักฐานว่านุกกี้มาช่วยคุณแม่นะ นุกกี้เป็นลูกกตัญญูกตเวทีไหม แม่ด่าตลกใช่ไหมคะนุกกี้อาจจะจับกล้องวินเวียนศีรษะนิดนึงนะคะถ้าใครที่เอ่อมีโรควินเวียนศีรษะไงก็กินพาราเซตามอลก่อนนะเพราะว่านุกกี้ถือไปด้วยคุยไปด้วยไงเพื่อน ขอชิมอีกคำหนึ่งได้ปะ บ้านเราบ้านๆค่ะไม่มีอะไรมาก
มันบ้านโคตรพ่อโคตรแป้งแล้วมันบ้านยังแดกไม่ดีเหมือนกู
เพื่อนๆค่ะกินข้าวผัดก่อนนะ อืม
แล้วฝาน่ะหม้อน่ะเอากูเข้าไปแล้วกรุณาจัดออกมาให้กูเหมือนเดิมนะ เนี่ยที่เอาน้ำยาไปเอายาไปต้มเนี่ย
ได้ค่ะแม่
เอาอะไรเหี้ยอะไรเข้าไปไม่เคยแล้วก็พากระเจกใส่ถุงทิ้งของกู
อร่อยมากเลยอ่ะข้าวผัดมันแบบพอมันมาสัมผัสลิ้นอ่ะมันนุ่ม
เลยไม่มีฝาเลยทีนี้
สัมผัสนิ่มสัมผัสลิ้นมันนุ่มค่ะมัน
อย่าเอามันสกปรกเดี๋ยวกูล้าง
อ้อยแม่ตกใจเลยอ่ะ ตกใจเลยอ่ะอีแชมป์มันเอาไปเดี๋ยวมันก็หาให้นี่ไง นี่ไง
อย่ามามันไม่ใช่เหี้ย
ไปก่อนแล้วครับ แม่ แม่ บอกแล้วว่าอย่าให้นุกเข้ามาในครัว ถ้าเข้ามาในครัวคุณแม่เทพเขาด่า เห็นไหม นุกกี้แบบว่า โอ้ยเพื่อนๆร้อนมากเลยดูดิเหงื่อแตกร้อนรุ่มไปหมดเลยอ่ะ
เอาอะไรไปไม่เคยเลยมาที่ทางเลย
เดี๋ยวเก็บไข่มุกก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวหาย
แค่นั้นก็เก่งนี้จัง
ไปไปประมูลมาได้ได้มาเม็ดเดียวเองอืมจะทำแหวนจะเก็บตังค์ทำแหวน เพื่อนๆเอาเป็นว่านุกกี้ไปก่อนนะคะนะนุกกี้ไปก่อนนะแม่เทพเขาด่านุกอีเหี้ย แม่เทพเขาด่านุกอีเหี้ยเต็มเต็มเลยนุกกี้กระโดดมาแทบไม่ทันน่ะเดี๋ยวโดนฝาหม้อเดี๋ยวนุกกี้ไปหาฝาหม้อให้แม่ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะนะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าอยากเห็นนุกกี้นะคะมาเล่นกับคุณพ่อคุณแม่อีกก็อย่าลืมสนับสนุนด้วยนะกันด้วยกันนะจ๊ะนะขอบคุณสำหรับดวงดาวทุกๆคนเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่เทพล้างจานแล้วนะคะไปก่อนนะไปก่อนนะไปละจริงๆนุกกี้อยู่ไม่ได้แล้วเมื่อกี้เขาด่าอีเหี้ย นุกกี้กระโดดหนีก่อน นะคะอ่ะแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะใครที่แบบว่าเออยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่อ่ะอย่าลืมไปเล่นกับท่านนะคะนะอย่าลืมไปเล่นนะไปแหย่แกนิดๆหน่อยๆจิตแจ่มจิตแจ่มใสค่ะเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่คุณพ่อเราจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ
ถึงเจ้าโคตรพ่อโคตรแป้งเลย
โอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายนุกกี้น่าโซมมาก บ๊ายบาย
ไอ้โรคซึมเศร้า
เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เหงานะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เหงานะ บาย